สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า กองอยู่ข้างหน้าเต็มเลยนะครับผมหลายกล่องเลยนะครับ <laughs> ก็ เป็นความเสียหายจากการตั้งรับในเพจต่างๆใน Facebook นะครับผมว่าไปตั้งรับนู่นนี่นั่นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องเนี่ยนะครับวันนี้จะมีอะไรบ้าง คือผมไปตั้งรับแล้วก็ไป ไป หาของในกลุ่ม Facebook แล้วก็มีพี่ๆใจดีใน Facebook เขาตามเพจนะครับเขาก็ได้ปล่อยของที่ราคาน่ารักน่ารักมาให้ผมนะครับแต่ก็ลืมไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับสั่งจนลืมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับเอาวันนี้ครูมวลจะมาอวดของนะครับของที่สั่งจนลืมนะครับผม อ่ะมาครับเริ่มเลยอาวุธ ถึงถึงคัตเตอร์มาแล้วอ่ะเริ่มจากกล่องแรกอันไหนก่อนดีอันนี้ก่อนละกันนะครับ จากพี่ธนพัฒน์นะครับผม ขออนุญาตอ่านชื่อพี่เขานะฮะ คือแต่ละคนในเนี้ยนะครับพี่ๆเขาเป็นพ่อค้าที่ ใจดีมากๆนะครับเพราะว่าให้ในราคาที่น่ารักมากนะครับ อันนี้ยังมีอีกเนี่ยยังมีอีกบางส่วนนะครับยังมีอีกบางส่วน อันนี้คือผมเอาส่วนแรกก่อน นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เยอะแล้วนะครับแล้วก็มีอีก บางส่วนที่ยังยังมาไม่ถึงนะ <laughs> ยังมาไม่ถึงอ้าวมาครับมาดูซิว่านี่เป็นตัวอะไร แต่เท่าที่จำได้นะครับหลักๆก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ ultraman กับไคจูเพราะช่วงนี้สื่อผมจะอินกับ ultraman เยอะมาก เอามาครับมาแล้วการห่ออย่างดีเอ้ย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 โอ้ยนี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ ตัวอะไรเนาะ ปึ๊บ อ่าเหมือนจะเป็นเลโอหรือเปล่ามีอะไรอีกไหม นี่ไม่มีแล้วเนาะนะครับหมดแล้วนะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ <coughs> อันนี้เหมือนจะเป็นเอ่อ ultraman เลโอนะครับงาน ลูมินัสนะครับก็คือ ultraman เปิดไฟ อันนี้คือตัวนี้ผมไม่รู้ว่าในท้องตลาดเนี่ย มือสองหรือมือหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ไม่ไม่แน่ใจ แต่อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมได้มาจากเอ่อต้องเรียกว่าน้องสิ เพราะจำได้ว่าคนที่คนที่ขายเลโอให้รู้สึกจะเป็นน้องนะครับ น้องเขาขายให้ในราคาน่ารักมากนะฮะ ผมได้มาในราคา ห้าร้อย ห้าร้อยนิดๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าในท้องตลาดเท่าไหร่นี่นะครับมีใบ ใบปิดเวอร์ชัวมาให้ด้วยนะครับสวยงามนะครับใช่เลโอลูมินัสนะฮะ แต่อันนี้คืออย่างที่บอกครับเป็นเป็นของมือสองและผมได้มาเพียงแค่ตัวไม่มีอะไรให้เลยครับฐาน ไฟก็ไม่มีให้แต่ในราคานี้ผมก็รับได้แล้วนะครับ อ่าใช่จริงด้วยนะครับเป็นเลโอนะฮะ เป็น ultraman เลโอลูมินัสนะครับ เฮ้ยสวยนะ น้องเขาก็แพ็คมาดีอยู่นะครับอืมเดี๋ยวค่อยมาแกะดูว่าด้านในจะเป็นยังไงเนาะไปทีละกล่องก่อนนะครับอ่ะต่อมาครับ นี่นะครับ จากพี่อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกนะฮะ
พี่เขาเรียกยากเหลือเกิน ปึ๊บมาครับเพื่อนๆ ปึ๊บเสียวจะโดนกล่องข้างในเหมือนกันนะ ชิบ กล่องที่สองเป็นอะไรนะผมก็ไม่รู้นะ
จำไม่ได้แล้วคืออะไรบ้างโอ้ย ก็ยังคงเป็น ultraman นะครับขออนุญาตเก็บอันนี้นะครับ ultraman อะไรเนาะ เดี๋ยวขอแกะดูหน่อยผมเห็นแต่ตัวแดงๆอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าเซเว่นหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเหมือนผมจะผมสั่ง ultraman เซเว่นอ่ะ อ่าใช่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 นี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 ่เพื่อนๆครับ ว้าวโหเขาแพ็คมาดีจริงอันนี้เขาแพ็คมาเดือดจริง เห็นไหมครับ ultraman เซเว่นนะครับแต่ไม่ใช่เป็นลูมินัสนะครับอันนี้เอ้ย เออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นงาน Ultimate Solid นะครับ Ultimate Solid ของ ultraman เซเว่น ที่เป็นท่าที่เขาเขาทำอะไรไม่รู้ที่มันทำท่าอย่างเงี้ย <laughs> ผมว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพ insert ให้ดูแล้วกันนะครับ นะครับช่วงนี้อย่างที่บอกครับช่วงนี้อินกับ ultraman ที่เป็นงานลักษณะแบบนี้มากๆนะครับก็เลยแบบตามหาไล่ล่าเลยล่ะนะครับอันนี้ก็ได้เป็นของ Ultimate Solid มานะครับอันนี้ก็ได้ราคาที่น่ารักนะครับเอ่อเท่าไหร่นะสองร้อยแปดสิบมั้ง วางไว้ก่อนนะครับเราค่อยดูด้านในว่าเป็นยังไงเนาะ อ้าวมากล่องนี้ครับ มีหนังยางรัดมาให้ด้วย
โอ้พี่เขาก็ห่อมาดีนะฮะ ปึ๊บกล่องที่สาม อะไรเนาะ ปึ๊บ อะไรอะ
โอ้ย เป็นงานที่ผมเหมามานะครับผมเป็นงานกระจัปอง คือเป็น ultraman ตัวน้อย นี่เห็นไหมครับเป็น ultraman ตัวน้อย ผมเหมามา อุ้ยมันตัวเล็กกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะผมไม่คิดมันจะตัวเล็กขนาดนี้นะเนี่ย นะครับดูจากฝ่ามือผมเด้ดูจากคัตเตอร์เปรียบจากคัตเตอร์ ตัวน้อยตัวนี้เดียวเองนะครับ ก็จะมี ultraman ปล่อยกงจักร เฮ้ยแต่รายละเอียดมันมันไม่เล็กนะรายละเอียดมันโอเคเลยล่ะนะครับเนี่ยรายละเอียดโอเคเลย นะครับแต่ตัวน้อยเดียว มี นี่ชื่ออะไรนะไดนา นี่จริงๆผมอยากได้ตัวนี้ แต่ผมไม่คิดมันจะเล็กขนาดนี้ไง เล็กอย่างเลยผมนึกว่ามันจะตัวเท่ากระจะปองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่รายละเอียดเขาเดือดอยู่ แล้วก็เป็น ultraman หน้าแก่นะครับผม อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าจะร้อยกว่าบาทหรือไงเนี่ย มันถึงไม่แน่ใจนะประมาณนี้ไม่ไม่น่าเกินนี้นะครับ โอ้โหชักเริ่มเยอะเป็นกองแล้วตอนนี้นะครับอ่ะต่อมาครับ กล่องนี้จากร้านโมเดลช็อปนะครับผม
ค่อยๆแกะไป ก็มาตื่นเต้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆว่าข้างในเป็นอะไรเนาะนะครับ มา Model Shop Model Shop คืองานเนี้ยทั้งงานเนี่ยเป็น ultraman หมดแน่ๆนะครับเพราะช่วงนี้อินกับ ultraman มากๆกำลังตามไล่ล่า ความ อดีตของตัวเองความทรงจำสมัยเด็กที่ชอบ ultraman นะครับเพื่อนๆก็เลยแบบค่อนข้างที่จะอินกับงาน ultraman พวกนี้มากนะครับในตอนนี้อันนี้อันอันใหญ่นะ ว้าวเบ้อเร่อเลยนะครับ เอ่อเห็นแล้วว่าโอ้โหอันนี้อันนี้ทีเด็ด
อันอันนี้คือทีเด็ดเลยนะครับจากในกลุ่มไลน์ จากในกลุ่มไลน์นะครับในกลุ่มไลน์ที่ซื้อขายเกี่ยวกับพวก ultraman มดแดงอะไรพวกนี้แหละนะครับ อันนี้คือได้ในราคาพิเศษมากๆแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะลดให้หลาย หลายสตังค์อยู่ <laughs> ก็จะมีตัวแรกที่ผมได้มาก็คือนี่เซเว่น ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นงาน เอช ดี เอช จี อะไรสักอย่างนึงเนี่ย เป็นเซเว่นนะครับ ว้าวมือหนึ่งนะฮะอันเนี้ยสภาพดีมากนะครับเป็นเซเว่นที่กำลังเหมือนกับกำลังปล่อยแสง นะครับร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวเนี้ยสภาพดีมากต่อมานี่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 แจ็คแจ็คแจ็ค คือตอนแรกอะผมจะเอาตัวนี้ตัวเดียวนี่ไปไปมาก็ มันเลยเถิดนะครับ <laughs> เลยเถิดเลยกลายเป็นเอาตัวนู้นด้วยตัวนี้ด้วยแล้วพี่เขาลดให้ก็อ่ะพี่ก็ลดให้ราคานี้ก็จัดมาจริงๆผมอยากจะได้แค่แจ็คตัวนี้ตัวเดียว ก็จะสวยนะแจ็คตัวนี้สวยนะเนี่ย นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูอีกทีนะแล้วก็เป็น ultraman อ่าเป็นท่าปล่อยกงจักรนะครับนี่นี่เห็นไหมฮะ ultraman เป็นท่าปล่อยกงจักร โอ้ยก็โอโอเลยละ กงจักรอยู่ไหนอะมีกงจักรมาให้ผมไหม อ๋อมีมีมีนะครับนี่นี่เป็น ultraman Type Type B ป่ะไอที่มันจะเป็น ultraman เวอร์ชันที่ที่หน้าสวยแต่ปากจู๋อะ ultraman ปากจู๋อ่ะกล่องไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ทำ insert ให้เพื่อนๆดูว่าด้านในมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วแกะมาจะสวยไหมเดี๋ยววันนี้ผมแกะหมดเลยแกะทุกตัว นะครับผมโอ้นี้กล่องนี้หนัก มีน้ำหนักนะครับ
สนุกดีเหมือนกันนะมาตื่นเต้นกันแบบนี้เพราะก็ไม่รู้ว่าด้านในจะมีหินหรือเปล่านะครับ คือซื้อมาก็ดองไม่ได้แกะเลยเพราะว่ามัวแต่สอน
ออนไลน์เพื่อนๆนะครับ ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ออนไลน์เยอะมากนะครับ โอ้ลูมินัสนะครับ แต่ลูมินัสอันไหนแค่นั้นเองอ๋อนี่หรือเปล่า อ่านี่เลยกล่องนี้เลยที่ผมรอคอยนะครับ นี่นี่นี่เพื่อนๆกล่องนี้เลยที่ผมรอคอย กล่องนี้เด็ดทีเด็ดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับข้างในเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะพี่เขาขายให้นะครับ ปึ๊บโอ้ยเป็นไงครับเพื่อนๆทั้งในกระจัดกระจาย ว้าวว้าวว้าวก็ในนี้จะมีเป็นเอ่ออะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นส่วนของ ultraman นะครับ ultraman Type C ใช่ไหม ตัวที่จะปากใหญ่ๆนะครับเป็นตัวตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะ ultraman Type C อันนี้เป็นงานลูมินัสนะครับนี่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 เห็นไหม ว้าวสวยจังเลยอะนะครับ สวยจังเลย ultraman Type C มือหนึ่งเลยนะเนี่ยแล้วก็มีตึกกับไฟเห็นไหมครับมีตึกกับไฟมาให้ด้วย แล้วก็มีเป็นใบปิดนะครับใบปิดอ่านี่น่าจะเป็นชุดล่าสุดหรือเปล่าก่อนที่จะเป็นชุดของเจ้าพ่ออุลตร้าที่ตอนนี้รู้สึกว่าชุดล่าสุดจะเป็นของเจ้าพ่ออุลตร้าใช่ไหมครับ ที่ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะแบบโหแรงมากเลยนะ อันนี้ก็มีตึกอีกชุดหนึ่งนะครับผมตึกกับไฟนะครับอันนี้เป็นแอสตรานะครับนี่แอสตรา แอสตรา นี่อุ้ยตาหน้าโคตรเหมือน หน้าเหมือนมาก โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ นี่นี่นี่แอสตรา คืองานลูมินัสตอนนี้ผมกำลังมาอินแต่ แต่จริงๆผมอินความเป็นงานปั้นของ ultraman นะครับ คือเจ้านี้ผมไม่รู้ว่าเขา เขายังไงกับ Ultimate Solid อะนะครับแต่มันเหมือนจะเป็น body เดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าคือชอบงานปั้นเพราะงานปั้นเขาปั้น ultraman โชวะออกมาได้เหมือนมากๆคือ ผมค่อนข้างจะอินกับ ultraman โชวะมากๆไงนะครับส่วนเฮเซเขาชอบไหมก็ชอบบางตัวนะครับแต่แค่ว่างานงานปั้นที่ออกมาบางอันผมก็ไม่ค่อยปลื้มนะเพราะผมมองว่ามันมันไม่ค่อยคมอะครับพวก หน้าพวกตาอะไรพวกนี้มันมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ อันนี้ในชุดเมื่อกี้เนี่ยพี่เขาขายผมสองตัวเลยแล้วมีตึกมีไฟพร้อมรู้สึกว่าจะประมาณ พัน พันสอง พันสอง พันสองส่งอีกห้าสิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่านี่มาอีกกล่องนึงครับอันนี้ของพี่ จักริดหรือเปล่าถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับ
อันนี้ตัวอะไรเนาะ เหลืออีกสองกล่องสุดท้ายแล้วนะครับก็มา unbox กันนะเพื่อนๆเนาะมาตื่นเต้นกันว่าด้านในเป็นยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็มีสองมีถุงอะไรวะเนี่ยมีมาสองอ๋อนี่เขากันมาเขากัน
ไว้เฉยๆ เออพี่เขาห่อมาดีจังเนาะเขากันไว้ ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับอุ้ยกล่องวางเต็มเลยเพื่อนๆเกลื่อนเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ก็เป็น ultraman อีกแหละ อันนี้เป็น part แรกเดี๋ยวจะมี part โอ้ ว้าวว้าวว้าวเลยว้าวเลยนี่ครับเพื่อนๆ เป็นงานลูมินัสนะครับแต่เป็น ultraman แจ็คเห็นไหมครับโอ้ยสวยจังเลยอ่ะ อืม ว้าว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  ultraman แจ็คตอนที่กำลังเอ่อ โชว์อะไรนะโชว์ โชว์ข้อมือที่มันเป็นกำไลข้อมือนะครับเป็น ultraman แจ็คกำลัง โชว์กำไลข้อมือว่าเป็นไงสวยไหม <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นกำลังที่เขากำลังจะปล่อยแสงนะครับ จะใช้พลังอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับข้อมือเนี่ยอันนี้อุ้ยสวยจังเลยนะครับ โอ้ อันนี้พี่เขาใจดีมากนะพี่เขาแบ่งขายให้ผมนะครับเขาแบ่งขายในราคาที่น่ารักมากๆเลยนะครับเขา เขาให้ผมตัวละเท่าไหร่อะตัวละ ผมเหมือนลืมราคาว่ะเหมือนจะห้าร้อยไหม ห้าร้อยหรือไงเนี่ยแต่ไอตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยถ้าขายกันในท้องตลาดก็น่าจะแพงกว่านั้นนะครับ คือต้องบอกกันนะเพื่อนๆว่าอันนี้เป็นราคาของพี่ๆน้องๆใน ใน Facebook ในเพจนะผมไม่ได้ทำให้ราคาตลาดเสียนะครับแต่แค่ว่าอ่ะก็ผมได้ในราคานี้พี่เขาขายให้ราคานี้ก็พูดไปตามจริงนะครับผม อ่ะมาดูกล่องสุดท้ายนะครับ ของพี่คนเมื่อตะกี้เลยนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเอ่อ อะไรวะเนี่ยใหญ่มาก ห่อมาซะใหญ่โตนะฮะโหพี่เขากันมาดีมากนะครับผม สุดยอดเลย น่ารักที่สุดเลยห่อมาอย่างเงี้ยป้องกันได้ดีมากๆนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ให้ ให้ ความฝันของผมเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งกับการที่ได้เจอกับ ultraman ที่ผมอยากเจออยากเล่นนะครับผมในราคาที่รับได้แล้วก็มิตรภาพมากๆขอบคุณมากๆอ๋ออันนี้เป็น โซฟี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็น ultraman โซฟี่นะครับ ultraman โซฟี่ของงานเอ่อ Ultimate Solid นะครับ Ultimate Solid เป็นโซฟี่ที่กำลังแบบ ปล่อยลำแสงเขาชื่ออะไรนะลำแสง เอ็ม เจ็ดจุดแปด หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นท่าปล่อยแสงเขาอะนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่คนเดียวกับที่เขาขายแจ็คให้ผมเลย พี่คนนี้ใจดีมากๆนะครับน่ารักมากๆนะครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกแม่ค้าพ่อค้าทุกท่านนะครับที่ปล่อยในราคาที่น่ารักมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวครูมวลไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำรีวิวนะครับให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าทำทั้งหมดนี้ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นชั่วโมงแน่ๆนะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับครูมวลด้วยนะครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามารับรับชมคลิปของครูมวลนะครับและโดยเฉพาะนักเรียนของครูมวลนะครับขอบคุณมากเลยนะครับลูกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับครูมวลวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย